เฉลิมพระชนทศภูมิจักรีราช ดังฟ้าหยาดให้สยามสืบสมัย มหาวชิราลงกรณบวรไทย ราชร้อยใจขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า บริษัทวันนี้วันดีโปรดักชั่นจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ นี่คือรายการที่จะพาคุณผู้ชมครับ พบกับเรื่องดี เรื่องแปลกในรูปแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน กับผม ตกไฟก๊อฟเบญจพล คุณผู้ชมครับ เคยปวดเมื่อยไหมฮะ รู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว นี่เลยต้องไปสปา สปาแห่งนี้ฮะ เด็ดขาดไม่เหมือนใคร เพราะนี่คือสปาสุ่มไก่ อึดอัดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห แล้วลงมาซะแรงเนี่ย คุณผู้ชมครับ คุณลุงท่านหนึ่งฮะ เด็ดขาดมาก เขาไปเห็นผู้หญิงอยู่ไฟ เสร็จปุ๊บเขาก็เฮ้ยเจ๋งจังเลยอ่ะ อยากจะลองบ้าง แต่ผู้ชายเข้าไปนั่งมันก็แบบดูแบบ แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมลุงบอกว่าเอางี้ดีกว่า ลองคิดดูซิ ลองทำอะไรที่มันแบบว่าผู้ชายเข้าไปได้ด้วย ดูแมนๆหน่อย แกก็เดินเล่นไง เดินเล่นไปเดินเล่นมา ไปเจอสุ่มไก่จ้า เจอสุ่มไก่ปุ๊บลุงมุดเลย ลุงมุดปั๊บลุงมองบน เฮ้ย มีรูนะไหนเราเอาหัวโผล่ไปหน่อยบรึ๊บแต่หัวโผล่ได้ด้วย คล้ายๆที่ผู้หญิงอยู่ไฟเลย ลุงก็เลยคิดได้เลยฮะ ได้ไอเดีย เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาอะไรแบบว่ามาคุม ไม่ให้แบบว่ามันมีรู เสร็จแล้วทำเป็นสปา เฮ้ย บ้าบอคอหอยพ่อ ลุงคิดได้ไงอ่ะ ลุง อะไรของลุง สปาสุ่มไก่ ไปดูลุงเขา ดูเขาหน่อย คิดทำไม ไปเลย เชิญ กับช่วงนี้ครับ เรื่องนี้ต้องแชร์ เอาสุ่มไก่คืนไปด้วย โอ้โห แล้วเอามาสเล็กใช่แทนที่เอามาอันใหญ่ๆ
คุณผู้ชมครับ วันนี้ท่านไหนที่เครียดจากการทำงานเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย เราขอพาคุณผู้ชมไปพักผ่อนหย่อนใจกันกับสปาสุ่มไก่ ที่บ้านนิเวศพิพิธภัณฑ์ชองบ้านช้างทูนจังหวัดตราดครับ
ผมชื่อสมชายเปลืองเวทนะฮะเป็นประธานชุมชนนิเวศพิพิธภัณฑ์ชองบ้านช่างทูลครับ
คุณพี่ท่านนี้นี่แหละครับ เจ้าของไอเดียสปาสุ่มไก่ของเราในวันนี้แหม แบบนี้นี่เอง ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่ดีมากๆจริงๆเลยนะครับเนี่ย
อย่างการทำสปาสุมกายนี่ก็เหมือนเอาภูมิปัญญาของชาวชองเราสมัยก่อนที่ยังใช้เกี่ยวกับการหลังคลอดลูกอะไรประมาณนี้เนาะทำเป็นที่อบสมุนไพรสมัยก่อนจริงแล้วเราจะไม่ได้ใช้สุมกายนี่อบฮะ เราจะใช้เป็นผ้าห่มหรือว่าผวยแล้วนะแล้วก็ตั้งหม้อให้น้ำเดือดแล้วเข้าไปอบข้างในนั่นเราก็เลยมาประยุกต์ใช้มาเป็นสุมกายนี่ สุมกายนี่ก็สะดวกฮะสะดวกเข้าสะดวกออก เวลาเข้าไปก็ง่ายสะดวกทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ
ว่าแต่สมุนไพรที่นำมาใช้ต้มเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่
โอ้สมุนไพรที่ใช้อบตัวแล้วเนี่ยจะมีสมุนไพรหลักๆที่ชาวชองเราแต่ต้องใช้เลยก่อนที่จะคลอดลูกนี่ชาวชองจะต้องมีสมุนไพรชนิดหนึ่งเขาเรียกต้นขนาง สมุนไพรตัวนี้เนี่ยมันสำคัญมากคือว่ามันเป็นทั้งยาแก้อักเสบแล้วก็เป็นการใช้มาต้มชำระร่างคราบคาวเลือดอะไรต่างๆนะฮะได้ดีที่สุดเลยตอนนี้นี่ก็ยังเหลืออยู่น้อยมากยังเป็นบริเวณพื้นถิ่นที่เนี่ยยังมีพอหลงเหลืออยู่แล้วจึงทำมาเป็นเพิงธนาคารเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรก็เลยอนุรักษ์สมุนไพรตัวนี้ไว้ด้วย
นอกจากพี่เขาจะใส่ใจเรื่องของสมุนไพรที่นำมาใช้แล้ว เรื่องของสุ่มนั้น พี่เขาก็คัดเลือกมาเป็นพิเศษเช่นกันนะครับ คุณผู้ชม
ซุ้มนี่เราจะสานพิเศษเราจะสานหลายไว้หลายไส้นะฮะ ปกติซุ้มกายนี่ด้านบนเนี่ยเขาจะทำไว้แคบเพื่อป้องกันกายเนี่ยออกมาได้แต่ที่นี่ช่วงนี้เราทำกว้างเพื่อให้หัวคนหลอดออกมาได้แล้วซุ้มทุกใบเนี่ยจะมีลูกเดียวในโลกนะฮะเพราะว่าจะสานซ้ำมาอีกจะเหมือนเดิมจะไม่เหมือนแหละลูกนี่เนี่ยถือว่าคนสานเขาบอกว่าเขาสานได้สวยที่สุดเป็นทรงระฆังคว่ำนะเขาพยายามจะสานให้เป็นแบบนี้สานไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นแต่ละลูกจะมีหนึ่งเดียวในโลกนะฮะ
โอ้โห พูดมาซะขนาดนี้ ผมอยากจะเห็นแล้วล่ะครับว่าสปาสุ่มไก่นั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร พาไปดูหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมสุมกายและก็สมุนไพรที่เราจะใช้อบในวันนี้นะครับเชิญเลยครับ ครับนี่ก็คือ สุมกายครับที่เราจะใช้อบในวันนี้นะฮะ อุปกรณ์หลักก็จะมีเก้าอี้สำหรับไหว้นั่งนะฮะแล้วเราก็จะมีอันนี้เขาเรียกสุมจิ๋ว นี่อันนี้เราไหว้เพื่อเซฟในการจะร่างกายหรือว่าขาของเราจะไปโดนหม้อไฟฟ้า แล้วอันนี้ก็จะเป็นด้านในนี่เราจะเป็น อันนี้ครับสมุนไพรที่เราจะใช้ต้ม
อย่างที่พี่เขาบอกไว้ตอนแรกนั่นแหละครับคุณผู้ชม ว่าสมุนไพรที่เลือกใช้นั้น แต่ละตัวคุณสมบัติเนี่ยคัดแล้วคัดอีก เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด และกว่าจะได้มาแต่ละตัวนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ ต้องบุกป่าฝ่าดงกันเลยทีเดียว
กินได้ครับสะข้านอันนี้เขาเรียกสะข้านพลูเนี่ยเขาเรียกหัวคลุ่มหัวคลุ่มอะไรอยู่ตรงรากอยู่ต้นสะดอเย็นนะฮะ รากของเขานี่จะใช้แก้พิษงูนะครับเนี่ยต้นสะดอเย็น สมุนไพรที่เราใช้กันหลักๆแล้วนะฮะตั้งแต่โบราณมาเลยก็คือนี่นะ ขนาง สรรพคุณเขาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องแก้อักเสบเก่งที่สุดตัวนี้นี่ก็เกี่ยวกับหลังคลอดเกี่ยวกับเส้นกับเอ็นที่ดีที่สุดเลยเหมือนกันชนิดหนึ่งเขาเรียกต้นตอไส้ ต้นตอทรายนี่เกี่ยวกับเรื่องกระเส้นกับเอ็นต่างๆเพราะหลังคลอดเนี่ยมันยังไงเดี๋ยวเหมือนกับว่ามันผิดปกติเยอะนะตัวนี้นะเป็นตัวที่สามารถทำให้ร่างกายคืนเข้าสู่ปกติได้แล้วก็ ใบหนาด สรรพคุณเขาก็เกี่ยวกับเรื่องการอักเสบอะไรต่างๆเหมือนกันนะฮะคนโบราณจะใช้อย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยสามอย่างสามชนิดเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ใช้เกี่ยวกับหลังคลอด ได้ดีที่สุดนะฮะของชาวชองเราสมัยก่อนมีโรงพยาบาลอยู่มีไหมเราก็สามยาตัวนี้นะฮะ เอามาทำต้มอบประคบอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะมีผลพวก ช่องแมวนี่ก็เกี่ยวกับพวก เด็กที่เป็น วัดเป็นแพร่อากาศอะไรต่างๆเหงือกปลาหมอแก่ก็อักเสบลดทำบวมอะไรต่างๆก็ได้ดีอันนี้ทองพันฉังหัวขมิ้นนะนี่อันนี้คือหัวไพลฮะหัวไพลที่จะใช้ประโยชน์ได้ดีต้องมีอายุ1 ปีนะฮะคือจะมีน้ำมันที่จะดีกว่าไอ้หัวไพลอ่อนๆนะฮะหัวไพลอ่อนเราสามารถแค่นี้เขาจะใช้เอาไปแกงเอาไปอะไรกันแต่ถ้าแก่ๆอย่างนี้เราใช้มาทำยา เนี่ยเราก็จะใส่ไปคือขมิ้นนี่ฮะโดยประมาณไพลเราก็ใส่ส่วนประมาณคือฝานให้ตัวยานี่มันจะได้เวลาต้มมันจะได้ออกมาง่าย นี่ครับหัวไพล อันนี้ใบหนาดใบขะนางเราก็จะใส่ไปนี่ฮะนี่คือเหงือกปลาหมอ ท้องพันช่างเราก็ใส่เข้าไปอันนี้ก็กระวานเราก็ใส่เข้าไปอันนี้ใบเงินใบทองเราก็ใส่เข้าไปตอนนี้เราก็ได้ใส่น้ำไปแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาใส่หม้อไปตั้งนะครับผม
และเมื่อขั้นตอนของการเตรียมสมุนไพรจบลง ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงสุ่มไก่นั่นเองนะครับ คุณผู้ชม
แล้วนี่ก็คือขั้นตอนวิธีการเข้าสุ่มนะฮะหลังจากที่เรานำสมุนไพรใส่หม้อไปแล้วเราก็ไปเสียบหม้อไฟฟ้านะฮะทิ้งไปประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีเราก็จะถามเขาว่าความร้อนพอหรือยังถ้าใครยังต้องการความร้อนอยู่อีกก็สามารถเพิ่มเวลาได้นะฮะแล้วแต่ว่าใครจะสามารถทนได้สักเท่าไรนะครับผมถ้าใครทนความร้อนได้ไม่เยอะก็บอกก็แล้วก็เอาสุ่มออกได้ครับผม เป็นไงครับความร้อนเริ่มออก
เริ่มอุ่น
เริ่มอุ่นๆแล้วนะครับ ประโยชน์ของการอบสมุนไพรนี่ก็จะมีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะฮะมีตั้งแต่บรรเทาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นทำให้โลหิตไหลเวียนได้ดีนะฮะอย่างบางคนว่า ปวดเมื่อยจะไม่ค่อยสบายร่างกายถ้าเราอบสมุนไพรเนี่ยมันจะมีสมุนไพรนี่เข้าไปช่วยในกับ ร่างกายของเราฮะทำให้ระบบการไหลเวียนของโลหิตนี่ดีขึ้นครับผม
ก็สดชื่นดี ไม่ต้องไปวิ่งให้เหนื่อย
ถ้ามามีโอกาสจะมาอีก ชอบมากๆอย่างเงี้ยร่างกายเราจะแข็งแรงจะอายุเราจะดีขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ อยู่ได้นานหน่อย
คุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถลองแวะเข้าไปทำสปาลงสุ่มกันได้เลยนะจ๊ะ
เรามีอยู่ที่เดียวนะฮะหนึ่งเดียวแล้วเรามีสมุนไพรพื้นถิ่น ที่เราเป็นการรักษาโดยการธรรมชาติบำบัดนะฮะ โดยที่ร่างกายของเราแบบว่าไม่ต้องออกกำลังกายแต่ว่าสามารถมีสมุนไพรเข้าไปทดแทนได้ เป็นการรักษาสุขภาพที่ดีมากนะครับสำหรับผู้ที่สนใจรักสุขภาพนะฮะจะมาทำอบสปาสุ่มกายนี่ก็ มาได้ที่นิเวศพิพิธภัณฑ์ชองบ้านช่างทูนนะครับผม
ต้องบอกเลยนะครับว่าไอเดียของคุณพี่เขาเนี่ยเจ๋งจริงๆสุดยอดจริงๆดูสิฮะไม่ต้องเสียเงินนะครับไปซื้อตู้อบแพงๆกันอีกแล้วนะครับที่สำคัญเป็นการอนุรักษ์วิถีชาวบ้านเอาไว้ได้อีกด้วยนะครับมีโอกาสคุณผู้ชมลองคิดดูเล่นๆนะฮะเผื่อว่าจะได้ไอเดียเก๋ๆแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้ฮะสปาสุ่มไก่ของเราครับผมโด่งดังไปถึงเมืองนอกเมืองนานะโอ้โหฝรั่งแบบว่า <gasps> ตกใจอึ้งมหัศจรรย์เพราะอะไรฮะราคาไม่แพงด้วยดูดิคิดได้ยังไงอ่ะเอาละนะครับมีโอกาสแวะไปดูนะครับนี่ก็สุดสัปดาห์ด้วยนะครับไปที่จังหวัดตราดนะครับน่าจะหาไม่ยากไปถามเลยสปาสุ่มไก่อยู่ไหนสปาสุ่มไก่อยู่ไหนนะครับถ้าหากว่าหาไม่เจอขับรถกลับมาครับผมอ้าวแล้วไปทำไมวะ พยายามหาให้เจอสิ ต้องหาให้เจออุตส่าห์ไปแล้วพักสักครู่ดีกว่าช่วงหน้านะครับผมยังมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากกันอีกแต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาครับ เรามีอีกหนึ่งเรื่องราวมาฝากกันฮะเป็นเรื่องราวของคนที่เกี่ยวข้องกับหมวกกันน็อกเหมือนกันแต่หมวกกันน็อกของเขาเนี่ยนะฮะ แหม ไม่เหมือนใครครับเพราะว่าเขาสะสมจาก คนตายครับผม ทำเพื่ออะไร แล้วทำไปทำไม แล้วไปเอามาจากไหน เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ